สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบ Cloud Phone มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท สำหรับตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง หนึ่ง เท่า แต่สเปคจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่า ตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดนึง แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ให้ UG Phone ทำงานแทนมือถือคุณ คิดจะบอททั้งทีคิดถึง UG Phone
สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวพระทุบนะครับผมเป็นตัวละครนะครับที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนะเป็นพระทุบในปาร์ตี้ที่คอยตามชุบตามฮิวเพื่อนๆในปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อย่างลงดันนะครับลงอ่าร้อยชั้นนะครับผมทำกิจกรรมต่างๆโน่นนี่นั่นจะเป็นพระทุบตัวนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำออฟยังไง และมีวิธีการจัด skill ยังไงนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการดูบิวตัวละครก่อนนะครับว่าผมทำออฟยังไงใส่การ์ดแบบไหนครับในการเล่นนะครับผมส่วนแรกนะครับส่วนอาวุธนะครับอาวุธผมจะออฟเป็น Enchant เป็น Int นะครับผมหมดเลยนะครับสามแถวครับใส่การ์ดหมานะครับสองใบนะครับผมช่องนี้ผมกะว่าผมจะใส่ Orc Lady นะเพิ่ม พี โบ หกเปอร์เซ็นต์นะครับผมต่อมาครับที่โล่ครับที่โล่ออฟอินเหมือนกันครับผมออฟอินสามแถวแล้วก็การ์ดหมาครับตีไวหนึ่งใบนะครับผมเป็นวูฟการ์ดนะครับ ที่ชุดครับตรงนี้ผม enchant เป็นอ่า Max เอส พี นะครับผมที่ Morlock เนาะผมใช้เป็นอ่า Off Max เอส พี ครับที่ Morlock นะครับทำไมถึงต้องออฟนี้เดี๋ยวผมมาบอกนะครับแล้วก็การ์ดใส่เป็นการ์ดเลือดนะครับผม ตรงนี้เหมือนกันครับ Max เอส พี ครับผมที่ Morlock ครับตรงนี้ก็เป็นการ์ดเลือดแต่ว่าผมถอดไปใส่อยู่ที่เอ่อ Murphy นะครับผมส่วนรองเท้าครับรองเท้าก็ enchant เป็น Max เอส พี ครับผมที่ Morlock นะครับผมการ์ดใส่เป็น Sohi นะครับผม Max เอส พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Regen เอส พี ครับทุกห้าวินะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เป็นที่ชุดนะครับ Off Mail Morlock นะครับ Max เอส พี นะครับผมเก้าแถวนะครับผมส่วนประดับครับ Enchant เป็น Enchant In นะครับ Pontella นะครับการ์ดใส่การ์ด In หนึ่งใบนะครับผมเต็มไอมายกเยกนะครับ ส่วนประดับอีกข้างหนึ่งครับ Off In เหมือนกันครับใส่การ์ดตีไวครับเป็น golem card นะครับหนึ่งใบนะครับ Talisman นะผมเป็น Off In ครับผมสามแถวเลยแล้วก็เป็น golem อีกหนึ่งใบครับ ส่วนหัวนะครับผมใส่เป็น Valid Card นะครับสามใบเหมือนกันนะครับผมเอา Max เอส พี นะครับ สำหรับพระทุบนะครับทำไมถึงต้อง Off Max เอส พี นะผม Max เอส พี ตรงนี้ครับ มันจะสามารถทำให้เราฮิวแรงขึ้นนะครับหมายว่าเรื่องของ skill นะครับ skill heal นะครับ Expadio skill เนี่ยครับผมมันจะ heal ตาม Max เอส พี นะครับผม พี เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Max เอส พี นะครับตรงนี้นะครับยิ่ง Max เอส พี กับ พี ที เค เยอะยิ่ง heal แรงเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ skill นะครับ skill นะครับผมจัดแบบไหนนะครับ skill นะครับอ่าวิธีการอัพ skill ผมใช้แบบนี้นะครับขั้นอาโคครับเริ่มแรกมาใช่ไหมครับเพื่อนๆที่อ่ายังเล่นอยู่นะครับคลาสแรกแรกคลาสหนึ่งคลาสสองเริ่มต้นมาเป็นพระครับใช้เป็นอัพ Blessing นะครับสิบนะครับ Increase Agi สิบนะครับผม Max Mastery ตรงนี้อัพสิบนะครับเลื่อนมาด้านล่างครับอันนี้เราอัพแค่นี้นะ สำหรับคลาสอาโคนะครับเราอัพแค่สาม skill เลยสาม skill นี้เท่านั้นนะครับเท่านั้นพอมาเปลี่ยนมาอีกคลาสหนึ่งครับตรงนี้นะครับเราอัพอะไรนะครับให้เราไปโฟกัสที่เรื่องของอ่า sup ก่อนนะครับเป็นอิมนะครับกอเรียนะครับผม Magnificat นะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ skill heal ตรงนี้นะครับ Expatio นะครับควรอัพก่อนนะครับมันเป็น skill ที่สามารถทำ damage ได้แล้วก็ heal ได้นะครับผมเวลากดใช้งานนะครับมันจะมีอยู่สองโหมดนะครับสำหรับ skill Expatio นะครับโหมดแรกนะครับสีเขียวนี้คือทุบ heal นะครับเวลาทุบแล้วมันจะ heal เห็นไหม ทุบแล้วมันจะ heal ส่วนที่สองครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้กดอีกทีนึงปั๊บมันจะเป็นสีเหลืองตรงนี้มันจะเป็นการตีเบิ้ลครับ เห็นไหม อ่ะประมาณนี้นะครับคลาสของ Priest ผมจะอัพแค่นี้นะครับในเซตของล่าบอสนะล่าบอสนะครับผมไม่ได้อัพอ่าแองเจลัสนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมมองว่าค่า def เราอะครับมันยังน้อยอยู่ครับต่อให้แองไปมันมันไม่มีผลขนาดนั้นมันได้มันได้ def มาจริงแต่มันได้แค่นิดเดียวครับมันไม่คุ้มกับ แต้มที่เราเสียไปนะครับเรามาโฟกัสเรื่องของการ sup ตัวเองหรือว่า sup เพื่อนในทีมนะครับอ่ะสมมุติว่าเรายกตัวอย่างเช่นนะครับเราเพิ่งเปลี่ยนคลาสมาแรกๆเลยอ่ะอัพสาม skill ปุ๊บแต้มเหลือมาเรามาลง sup หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ต้องมาอันนี้สิบแต้มยังไงก็ต้องสิบแต้มครับแต้มมันจะยังไม่พออัพให้เราอัพพวกนี้นะครับ เราอัพที่สำคัญก่อนอัพชุบไว้หนึ่งนะครับทำไมถึงอัพชุบไว้หนึ่งเพราะว่านะครับต่อให้เราอัพห้าไปก็มีค่าเหมือนเดิมครับเราต้องทำลดไล่มากขึ้นนะเพราะว่า skill ชุบอะครับมัน cooldown fix ที่ยี่สิบวิตรงนี้นะครับชุบมัน fix cooldown ยี่สิบวิยังไงเราก็ใช้แค่หนึ่งพอนะครับพูดถึง skill class ต่อไปนะครับเป็น class High Priest class High Priest อัพอะไรบ้าง class High Priest นะครับอัพเป็น Max เอช พี ครับตรงนี้ เพิ่ม Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า Regen สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้โบนัส heal ตรงนี้ครับได้โบนัส heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะครับควรอัพเลเวลสิบเลยนะครับ skill นี้นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มให้เรา heal ได้แรงมากขึ้นนะครับจากนั้นครับอัพ skill heal นะครับห้าแล้วก็อัพ Scar ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเลเวล skill ของเรานะครับว่าเราพอหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าในปาร์ตี้ของเรานะครับมีตัวที่ใช้ค่า hash เราควรอัพ Suffragium นะครับเลเวลสิบนะครับเพราะว่าจะได้ Final Hash สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับคนส่วนใหญ่นะครับจะเล่น sniper skill เล็กอาเทนาเนี่ยครับไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับไม่ต้องอัพก็ได้ เอาเช็คกับพวกแบบ skill ที่มันเป็น damage แบบ damage one shot damage แบบถ้ามีแบบมองไอชูล่าคีอะไรเงี้ยอาชูล่าใส่ก็เล็กใส่ก็ต่อยแรงมากครับต่อยแรงขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยนะ skill ก็จะประมาณนี้นะครับคลาสแรกอ่ะสรุปคร่าวๆนะครับคลาสแรกนะครับ class อาโคนะครับอัพ Blessing อัพ Increase Agi แล้วก็อัพ Max Mastery ครับ ถัดลงมา class High Priest นะครับผมอัพอ่าอิมนะครับกอเรีย Magnificat นะครับชุบไว้หนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาครับ Expatio ตรงนี้ควรอัพสิบก่อนนะครับ ควรอัพสิบก่อน first เลย อันนี้คือแบบเออเป็น skill ที่สำคัญมากแล้วกันใช้คำว่าเป็น skill ที่ควรอัพสำหรับพระทุบนะครับ เออ เป็น skill ที่ควรอัพคือ fix อัพเลยนะครับ จากนั้นครับอัพ skill นะครับตรงนี้นะครับสิบนะครับ มันจะได้max mana สิบ แล้วก็เด้ง mana นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ฮิวยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็สำคัญนะควรอัพสอง skill นี้ครับคู่กันนะ ควรอัพสิบนะครับ ควรอัพสิบเลยนะครับ จากนั้นครับให้เรามาอัพ heal นะครับ แล้วก็สกา แล้วก็อิมครับ อันนี้แค่นี้เลยสำหรับพระทุบนะครับ พูดถึงเรื่องการจัด skill นะครับ การจัด skill ของเราจะจัดแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นของผมเนาะ ผมใช้แบบนี้ผมรู้สึกว่าผมถนัดมากกว่านะครับ group skill นะครับ ผมจะ group อ่า Blessing นะครับกอเลียนะครับ แล้วก็อิมไว้ด้วยกันกรุ๊ปสองผมจะใช้เป็นอ่าซัปเปเกียมครับกับ Magnificat นะครับ ผมกรุ๊ปแค่สองกรุ๊ปนี้นะครับ วิธีการเรียง skill นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดในการกดแบบไหน อย่างเช่น ปาร์ตี้ผมอย่างนี้ อ่ะผมเล่นชูล่าใช่ไหมผมมีชูล่า ผมก็เอาเลกไว้ข้างหน้าครับ ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ชุบ ชุบตรงนี้นะครับ ผมจะเปิด skill auto ไว้ มีอ่า skill ชุบ auto มี buff นะครับที่ run auto อยู่สอง buff นะครับ ผมยังประมาณนี้เลย Expatio นะครับ แล้วก็เลกอาเทนานะครับ อมตะ แล้วก็ skill ชนแก้วนะครับ Expatio อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้ไหมเนาะ skill นี้นะครับ ผมเรียกแบบนี้ เปิด auto แบบนี้นะครับสำหรับ skill ตีบอส ใช้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เวลาใช้ก็จะง่ายครับ ใช้ก็จะง่าย อ่ะเวลากดเรากดง่ายที่มือเราอย่างเงี้ยครับ นี่ผมจะชุบนานหน่อยเพราะว่าผมไม่มีลายเนาะรถไล่ผมไม่มี ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ผมก็เล่นประมาณนี้ ถ้าผมตีท่าแสงปุ๊บผมก็เคลือบให้เพื่อนปั๊บ แล้วก็ไปหวด ปับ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 อะไรก็ว่าไปนะครับ ในส่วนของ skill เงานะครับเซตล่าบอสผมใส่แบบไหนนะครับ ส่วนสำหรับ skill เงานะผมใช้เป็น Blessing นะครับ ช่องที่สามนะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็กอเลียครับผมใช้ช่องสามเหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้ Demon Brain นะครับ ยังไม่ได้ใช้กำลังคิดอยู่ว่าแบบจะใช้อะไรดี แต่ว่าแบบมันยังไม่มีให้ใช้ ถ้าใช้ก็ต้องเป็นเงาหกนะครับ skill นี้ค่อนข้างดี Scarlet Hammer ครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากัน พูดถึงเรื่องอ่าเงาแล้วก็อัพตามเท่าที่เราอัพไหวอัพได้ครับถ้าเราเท่าที่เรามีของนะครับผมสามารถอัพได้เลยนะ ได้ใช้ทุกอันครับ ถ้าเราเล่นสาย cri นะอ่าถ้าเราเล่นสาย cri ครับสามารถอัพได้ทุกอันเลยนะครับ skill เงาก็ประมาณนี้สำหรับการตีบอสนะครับคราวนี้พูดถึงเรื่อง skill ฟาร์ม skill ฟาร์มเราใช้แบบไหนนะครับผมสับ preset แป๊บนึง อันนี้เป็นเซตฟาร์มที่ผมใช้นะครับเซตฟาร์มที่ผมใช้ใช้อะไรบ้าง ผมใช้แบบเดิมเลยนะครับผมใช้แบบเดิมเลยต้องพูดอย่างนี้ว่าสายพระทุบครับมันสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างไวไวมาก ไม่เหมือนกับพระพวกอ่าสมุดหรือพระคาถาโลครับที่ค่อนข้างฟาร์มจะยากต้องใช้เทิร์น undead วาง sand ทำนู่นนี่นั่นในการตี undead นะครับอันนี้คือแบบบอกเลยว่าฟาร์มชิลนะฟาร์มชิลจัดนะครับคราวนี้ครับเซตฟาร์มผมใส่แบบไหน ผมใส่แบบเดิมเลย แบบที่ผมเล่นล่าบอสเลย ผมไม่ได้สับอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ถามว่า เอ้า แล้วมันจะตีแรงเหรอ ถ้าเราเอา max mana มาขนาดนี้นะครับ มันตีแรงแต่ max mana ครับ ต้องพูดอย่างนี้ว่าพระ patch นี้ครับอ่า skill Max Mastery เนาะครับ skill Max Mastery skill นี้นะครับ buff มาค่อนข้างโหดเลย มันได้ PATK ครับ มาคูณ max mana ด้วยนะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับทำให้พระเนี่ย PATK ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ max mana ผมแสนเก้านะครับทำให้ฟาร์มชิลจัด จากนั้นครับมาพูดถึงผมข้ามเรื่องไอเทมเนาะเดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่อง skill เลยว่า skill ฟาร์มผมใช้อะไรบ้างนะครับ วิธีการอัพ skill ฟาร์มนะครับคลาสแรกนะครับอาโคนะครับอัพเหมือนเดิมครับ Blessing นะครับ Increase AGI แล้วก็ Max Mastery ครับสาม skill นี้สาม skill หลักหากินครับอ่าเขาเรียกว่าควรอัพให้เต็มก่อนนะครับเพราะมันดีมากนะครับ จากนั้นครับมาด้านล่างครับผมผมอัพเหมือนเดิมนะครับอัพอิมนะครับอัพกอเรียนะครับอัพ Magnificat นะครับ อัพชุบไว้หนึ่งนะครับ จากนั้นอัพ Expatio ครับอัพ Expatio นะครับผมอัพ Divine Protection นะครับ skill เนี้ยครับคือ skill หากินของเราเวลาที่เราไปตีอ่า monster นะครับที่เป็นอ่า Undead Demon นะครับจะทำ damage แรงขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโคตรดีนะครับ skill นี้ก็คือตีเผ่านั่นแหละเออทำก็คือตีเผ่าแหละทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นตีไวขึ้นครับ จากนั้นครับผมอัพอ่า bonus heal นะครับตรงนี้อัพไว้ สิบ ครับอัพ Holy Strike นะครับสิบนะครับ Scarlet Hammer ครับอัพสิบครับ Demon Bane นะครับอัพสิบครับแค่นี้นะครับผมใช้แค่นี้เลยในการฟาร์ม แล้ววิธีการเรียง skill เราเรียงยังไงนะครับเรียง skill การฟาร์มครับผมผมใช้แบบเดิมนะครับ group skill ผม group แค่ Blessing Gloria Im ครับแค่นั้นนะครับกลับมาในส่วนของเรียง skill นะครับเรียงยังไง ผมใช้ auto แบบนี้นะครับผมอัพ Blessing นะครับเปิด auto นะครับกดชุบ auto ไว้นะครับกดเคลือบธาตุนะครับ Holy Strike Holy อ่า Scarlet Hammer นะครับแค่นี้เลยประมาณนี้นะครับอ่ะผมใช้แบบนี้ Holy Strike กับ Scarlet Hammer นะครับถามว่าสอง skill นี้ดีไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีครับฟาร์ม monster นะครับผมใช้เงาแบบไหนนะครับเงาเลเวลสองครับผมจะใช้แบบนี้นะครับผมใช้ skill นี้ Expatio นะครับต้องไม่ใช้ skill นี้เพราะว่ามันสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับบวกอ่า damage หกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมใช้แบบนี้ครับกอเรียเลเวลสองเอ้ยกอเรียช่องที่สามนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้เรียกได้สองอันนะครับจะเป็น Demon Bane ก็ได้พอเราพอเราอัพ Demon Bane นะครับ Demon Bane skill นี้นะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราแค่อัพ skill นะครับอัพ skill ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ไว้ห้ากดตรงนี้ไว้หนึ่งก็ได้ครับอันนี้ห้าแต้มอันนี้หนึ่งแต้มคุณก็จะได้ passive ของ Demon Bane นะครับได้ค่าโบมานะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ผมจะใช้เป็น Scarlet Hammer นะครับทำ damage เพิ่มเวลาผมตีมอนเนาะอ่ะประมาณนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะอยากใช้แบบไหนบางคนอาจจะใช้อ่า Blessing บางคนอาจจะใช้ Expatio นะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวละครเราอะครับมีค่าตีไวพอหรือเปล่าเราเราพอใจกับสิ่งที่เราตีไหมแบบเอ้ยเฮ้ยกูมีตีไวเจ็ดร้อยว่ะแต่กูแบบอยากตีไวกว่านี้ก็ใช้เงานี้นะครับก็พอใจแล้วตีไวเจ็ดร้อยก็เรา damage เพิ่มก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับอาวุธเงาก็แล้วแต่ที่เราจะอัพนะครับถ้าผมถ้าผมแนะนำก็เป็น Blessing ก็ได้ครับแล้วก็กอเลียนะครับแล้วก็ ตรงนี้ Demon Bane กับ Scarlet Hammer แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากใช้อันไหน แต่ผมก็อันนี้ก็ดีครับ อันนี้ก็ดีไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่ครับ ผมพอมี damage ฟาร์มได้ละนะครับ ก็คือแบบไม่ไม่ต้องพึ่งอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ใช้แบบชิวๆไปนะครับสำหรับพาร์ทตัวนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงเนาะ คราวนี้เป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ผมยังไม่บอกเรื่องของเซต พี วี พี เนาะ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับ โอเคนะครับ สัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงเราควรใช้สัตว์เลี้ยงแบบไหน อ่ะ สัตว์เลี้ยงแบบไหนถึงดีสำหรับพระทุบนะครับ สัตว์เลี้ยงครับจะมีด้วยกันสองส่วนนะครับ อ่ะสองส่วน ส่วนแรกครับเป็นสายที่เป็น damage นะครับ damage พระทุบจะใช้อะไรดี ถ้าเล่นสายทุบ cri นะครับ ก็ใช้สัตว์เลี้ยงริงนะครับ โยโย่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้ว skill ควรใช้อะไรครับพี่ อ่า skill ใช้อะไรครับ skill นะครับ ตรงนี้เนาะ ผมจะใช้เป็นอ่าซิงเกิลนะครับซิงเกิลนี้ก็ อยู่ที่เราว่าเราจะใช้สีฟ้า สีม่วง สีทอง อยู่ที่เราจะอัพไหวนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นซิงเกิลนะครับ skill single ดียังไงนะครับ skill single นะครับ จะได้ Final Damage Bonus นะครับผม ทุกๆ สิบ วิ cooldown สามสิบ วินะครับ ตรงนี้ถามว่าดีไหมสำหรับพาทุบ damage ผมว่าผมมองว่าดีนะครับ ถ้าเรามี damage ตี อันนี้ get เนาะ ถ้าเรามี damage นะครับ skill นี้ดีไหมดีครับ ช่วยเราฟาร์มได้โคตรค่อนข้างดีมากนะผมแล้วก็มันทำให้เรามี damage พอที่จะปิด monster ได้หรือว่าช่วยเพื่อนทำ damage ในการตีบอสได้นะครับ skill ที่สองครับผมเป็น Assault Leader Heal ครับ skill Assault Leader Heal นี่ครับจะทำให้เราสามารถ heal แรงขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะใช้สีฟ้า สีม่วง หรือว่าสีทองนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลยแล้วก็อัพก็ตามที่เราอัพไหวนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับผม ผมใช้เป็นอ่า Revenge Physical นะครับ เอามาสะท้อนนะครับ มาสะท้อนในช่วงในพวกแบบกิจกรรมพวก เค วี เอ็ม จี วี จี หรือว่าใต้บ้านนะครับ ถ้าจะให้ดีเลย มันก็ต้องบอกว่าลิงนะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับสาย cri นะเป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับสาย cri เนาะ ถามว่าถ้าใส่อย่างเงี้ยมาดีไหม ผมมองว่า มันก็ยังไม่ถูกจุดเท่าไหร่ แต่ผมต้องใช้เพราะว่ามันจำเป็นกับกับกับผมนะครับ เพราะว่าผมต้องฮิวแล้วก็สะท้อนให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ อ่ารับใช้คำว่ารับ damage แล้วกัน ในอนาคตมีแผนจะเปลี่ยนไหมอ่านอกจากลิงนะครับ มันจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ สอง ตัวครับ ที่ผมกำลังมองอยู่ว่า ถ้าเพื่อนๆเล่น damage อ่ะอ่าเพื่อนๆไปใช้ไอซิสนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นแบบเป็น damage เลยคือแบบไม่ได้จะมา heal ให้เพื่อนนะครับ เพื่อนๆใช้ไอซิสได้เลยนะครับไอซิสนะครับ skill ตัวนี้นะครับ จะบวกค่า พี วี พี P damage bonus นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณ level star level ก็คือคูณ level นะครับ อัพสูงสุดได้ ห้า ดาว เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับ ไอซิสเนาะได้ค่า พี วี พี P damage bonus นะครับ ถ้าเล่น damage อ่ะควรใช้ตัวนี้ไม่ก็ลิงนะครับ ผมมองว่าถ้าใช้แบบ พี วี พี จ๋าเลยก็เป็น ไอซิสก็ได้นะครับ ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ ลิงก็ใช้แค่ล่าบอสนะครับ หรือถ้าเราเล่นพาทุบมาเว้ยไอ้เหี้ยเราคิดว่า แม่งเล่นลำบากว่ะยืนไม่ไหวว่ะหรือแบบว่าอยากทำสัตว์เลี้ยงใหม่ตัวหนึ่งอ่ะเป็นสัตว์แบบสัตว์ sup จริงๆที่ไม่สัตว์ตีครับมีตัวหนึ่งครับดีมากนะครับเป็นอ่าในส่วนของโปลิงนะครับโปลิงตรงนี้ครับจะทำเขาเรียกว่า passive มันนะครับจะฮิวเลือดให้กับผู้ใช้นะครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยถ้าเล่นโปลิงนะครับก็ใช้เป็นอ่า physical ไอตัวค่าสะท้อนครับ physical reflection นะครับตรงนี้ เนาะแล้วก็ซิงเกิลแล้วก็ accelerator heal ก็ได้ครับเหมือนกันแบบแบบนี้เลยนะครับหรือจะใช้เป็นให้สัตว์เลี้ยงตีไวก็ได้แล้วแต่เรานะครับประมาณนั้นมาพูดถึง skill สัตว์เลี้ยงครับ pet skill นะครับด้านล่างนะครับเราควรใช้อะไรดีนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ สำหรับผมนะครับผมใช้แบบนี้นะครับผมมาใช้อันแรกครับเป็น Increase Agi นะครับอันที่สองนะครับเป็น Blessing นะครับตรงนี้ อันที่สามครับผมใช้เป็น Recovery แล้วกันอ่ะใช้เป็น เอส พี Recovery ครับคือเด้ง mana สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกห้าวิตรงนี้ถามว่าดียังไงครับ เวลาเราเล่นกิจกรรมอย่างเช่นพวก เค วี เอ็ม หรือ จี บี จี หรือใต้บ้านครับเราไม่ต้องปั๊มยา mana เลยเราชุบไปหนึ่งครั้ง fix cooldown มัน cooldown ยี่สิบ ยี่สิบวิสำหรับ skill ชุบเนาะ skill เนี้ยครับจะช่วยให้เรารี mana ได้ดีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลงกิจกรรมต่างๆเพื่อนตายเงี้ยเรารอปุ๊บเราชุบ mana เด้งปุ๊บเราชุบมันชุบได้ถี่มากครับ skill นี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ถ้าเล่นแบบสาย sup ผมก็แนะนำแต่ถ้าคุณแบบ ไอ้เหี้ยเราเป็น damage ว่ะเราเป็น damage จ๋าแล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น INT ได้ครับอ่ะแล้วแต่เพื่อนๆนะจะเปลี่ยนเป็น INT หรือว่าเป็น VIT ก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของทุกคนเนาะ แล้วก็สัตว์ผมใช้ประมาณนี้นะครับเป็น VIT INT Strength VIT AGI INT นะครับ INT AGI VIT VIT INT VIT INT นะครับเดี๋ยวผมไปลองฟาร์มให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสายนี้นะครับที่ผมเล่นนะครับมันฟาร์มได้สะดวกสบายแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ ฮิวแรงนะครับฮิวแรงฟาร์มสบายผมจะตีส่วนของโซฮีเนาะ อ่ะตรงนี้ที่ผมฟาร์มอยู่ประจำนะตอนนี้ ปรับ skill ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคเนี่ยครับ เห็นปะ นี่ผมยังไม่เปิดอันนี้นะอ่าผมเปิด ตีตีแรงละ เนี่ยครับแบบนี้เลย เป็นไงครับฟาร์มง่ายปะ easy จัด บอกเลยว่า easy จัดนะครับแบบแบบ easy เลยอ่ะทุกคน แล้วมันก็ฮิวแรงนะอ่ะผมลองปรับเป็นโหมดฮิวนะครับ อ่ะ ฮิวดอกก็สี่หมื่นกว่า ประมาณสี่หมื่นครับสี่หมื่นต้นๆ ฮิวแรงครับฮิวแรงฟาร์มสะดวกสบายนะผม แต่ว่า ในอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนไปเล่นสมุดเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวเราเข้ามาอัปเดตอีกตัวหนึ่งว่าเอ้ยตัวนี้จะไปทางไหนจะไป way ไหนจะเล่น off แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้แล้วเพื่อนๆนะครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถถามผมได้เลยนะเออถ้าผมรู้เดี๋ยวผมตอบให้นะครับผมก็ ประมาณประมาณนี้สำหรับการฟาร์มหรือว่าการฮิวนะครับฮิวก็ประมาณ สี่หมื่น ครับประมาณ สี่หมื่น ฟาร์มก็อย่างที่เห็นครับชิลๆสบายๆครับ
easy จัดนะครับ stat ฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ เอส พี ดี สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ตรงนี้ หกร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าคินิดหน่อย พอได้ตีติดคินะครับ บอกเลยว่าโคตรดีทุกคน ก็ใครที่เล่นสายพระอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผม